แล้วบูชาพญายมขออะไรได้บ้างคะ
พญายมขออะไรได้มั่งเหรอ โอ้ หลายอย่างอะ จะขออะไรอะ เพราะเขาเป็นโพธิสัตว์นะ ขอให้ดูแลรักษาก็ได้นะเขามีบริวารเยอะ เอาผีทั้งหลายเนี่ยเป็นบริวารเขาไง ผู้ควบคุมผีอะควบคุมวิญญาณอะ ใช่ไหม ส่วนใหญ่เนี่ย คนที่ตายเนี่ยมักจะเห็นคนที่ใส่ชุดแดงถือกระบอง <laughs> แล้วก็กระดุกกระดิกไม่ได้ต้องเดินตามเขาประมาณนั้น โดยตำแหน่งนะ ตำแหน่งพวกนี้มันก็มีคลื่นของตำแหน่ง เข้าใจไหมคลื่นของตำแหน่ง คือตำแหน่งเนี่ย มันฟิกไอ้ ระบบไปแล้วไงเหมือนทางโลกกันแหละ ถ้าเราขึ้นปั๊บเราก็สมมติเราขึ้นปั๊บเป็น ผู้ว่าเนี่ย ใหญ่สุดเลยในเนี่ย สั่งอะไรก็ได้ประมาณนั่นแหละ ถ้าพ้นไปแล้วก็ไม่มีแล้ว เขาก็เรียกลุงแล้ว <laughs> เหมือนกันตำแหน่ง
ก็เหมือนที่หลวงตาบอกว่ามีรูปก็คือจะมีนามธรรม
ใช่
คราวนี้ นามรูปธรรมของท่านเนี่ยครับ บารมีของท่านน่ะก็จะอยู่ในรูป ที่เราสร้างถูกไหมครับ
ใช่ มันก็อยู่ในรูปของ หลวงปู่ด้วยหลวงปู่ ไปไหนเขาก็ขึ้นเขาก็ไปด้วย เข้าใจไหม เพราะมันคลื่นติดกันคลื่นอยู่ในเหรียญ คลื่นอยู่ในพระ อาจจะเข้าใจยากหน่อยนะ
ครับ
พูดมันไปก่อนกันแล้วกัน ยิ่งงง ยิ่งงงงง ไม่เห็นในโต๊ะ ที่เราไป ที่สโยกอ่ะ วิญญาณที่แฝงเขาก็ยังอยากให้สร้างรูปเขาเลย ใช่ไหม เพราะต้องการ สื่อจากมนุษย์ที่ทำบุญก็ไปที่รูปลักษณ์เขาอ่ะ มนุษย์ที่นึกถึงเขาเนี่ยเขาก็จะได้บุญไปด้วยไง ทีนี้ถ้ามีรูปไม่มีรูปเนี่ย นึกออกไหมมนุษย์ นึกไม่ออกเพราะมนุษย์นี่ ตาหูจมูกลิ้นกาย ไปที่ไหน ก็รับคลื่นที่นั่นแหละ ใช่ไหม ยกเว้นคนที่ฝึกกรรมฐานเนี่ยสามารถจะ เปลี่ยนคลื่นได้ ใช่ไหม นั่งคุยกันอย่างเงี้ยไม่ฟังก็ได้ จะไปทำงานก็ได้ เนี่ยเรียกกรรมฐานนะ คนถ้าเข้าใจเรื่องกรรมฐานเนี่ย คนจะไม่เบื่อ เพราะคนที่มีฐานเนี่ยสามารถจะสร้างบารมีได้ตลอดเวลา อ้าวก็ถูกแล้วนะใช่ไหมเพราะมันมีรูปมีนาม นั่งคุยกันอยู่เนี่ย เขาไม่ฟังก็ได้แต่เขาไปทำงานโน่นนี่นั่นไป เพราะเขามีรูปก็มีนามไง ด่าเขาก็ไม่ได้ยิน <laughs> เขาก็ไม่มีอาการ เกิดจากอะไรล่ะเกิดเขาจากสวดมนต์เนี่ย เกิดจากมีฐานเนี่ย เขาถึงเรียกว่ากรรมฐาน ผู้ที่มีฐานมันก็ไวแล้ว บันทึกบุญได้ไวบันทึกบารมีได้ไว